สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เก้ากันแล้วนะคะ ที่เราได้ทำใบงานกันนะคะ ในชุดที่เก้านี้นักเรียนจะเริ่มทำในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าเริ่มแล้ว ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้าแรกและหน้าหน้าปกของชุดใบงานเราจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเจอแล้วหยิบขึ้นมาทำเลยนะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการเขียนตัวทอนางมนโท ทอนางมนโทนะคะ นักเรียนก็ เขียนตามที่คุณครูได้จุดไว้ให้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นการเขียนตัวทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่า นักเรียนก็เขียนตามที่คุณครูได้จุดไว้ให้เลย นักเรียนพยายามหัดเขียนด้วยตนเองนะคะ พยายามค่อยๆเขียน สวยไม่สวยไม่เป็นไร แต่พยายามลากเส้นให้ตรง นะคะพร้อมทั้งระบายสีให้กับคุณครูด้วยนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นการลากเส้นนะคะ ลากเส้นจับคู่ความสัมพันธ์ คุณครูได้ทำตัวอย่างไว้ให้กับนักเรียนแล้ว ตัวอย่างเช่น ตัวนี้คือตัววอแหวน นักเรียนก็ลากเส้นมาที่แหวนนะคะ ต่อไปค่ะ หน้านี้อีกเช่นกัน ก็เป็นการลากเส้นจับคู่ความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ คุณครูก็ทำตัวอย่างให้กับนักเรียนแล้ว คือออ่าง ก็ลากมาที่อ่างเลยนะคะ พร้อมทั้งระบายสีนะคะ นักเรียนต่อไปค่ะ เป็นการคัดลายมือ คุณครูได้จุดไว้ให้แล้ว เผื่อนักเรียนหาเส้นบรรทัดไม่เจอนะคะ นะ ถ้านักเรียนหาเส้นบรรทัดเจอแล้วที่คุณครูได้จุดไว้ให้ นักเรียนก็เขียนเลย ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชย ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน นักเรียนก็เขียนตามที่คุณครูได้จุดไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการนับจำนวนและระบายสีนะคะ ดินสอมีทั้งหมดกี่แท่ง นักเรียนนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดินสอในกล่องนี้มีทั้งหมด สิบ แท่งนะคะ ถ้านักเรียน นับเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วก็มาเขียนตามรอยปะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสิบอาราบิก เลขสิบไทย ภาษาอังกฤษ ten ซึ่งแปลว่า สิบ นะคะ นักเรียนก็หัดเขียนแล้วก็ระบายสีให้กับคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเขียนนะคะ ตัวเลข หนึ่งถึงห้าสิบ ตามรอยปะที่คุณครูได้ ทำไว้ให้กับนักเรียนแล้ว เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นับตามด้วยนะคะ หัดนับเลขให้ได้ หนึ่งถึงห้าสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นการระบายสีภาพพระบรม ภาษายาลักษณ์นะคะ ของพระ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพ เทพยวรางกูลนะคะ พระองค์ท่านทรงเป็นกษัตริย์ลำดับที่สิบของราชวงศ์จักรี นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ จะเป็นช่วงของวันที่เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านนะคะ เราก็เลยได้เตรียมภาพ ของท่านมาให้กับนักเรียนระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเช่นกัน เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ซึ่งคุณครูได้เตรียมรูป ของพ่อขุนรามคำแหง พระราชบิดาแห่งอักษรไทยให้กับนักเรียนระบายสีนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจระบายสีนะคะ นักเรียนต่อไปค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในชุดนี้นะคะ จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนะคะ ถ้านักเรียนหาแบบฝึกหัดเจอแล้วเปิดไปเลยค่ะ จะเป็นการเขียนเลขนะคะ ตัวเลข ซึ่งคุณครูได้มีตัวอย่างให้กับนักเรียนแล้วก็คือเป็นเลข ไทยใช่ไหมคะ ส่วนด้านล่างที่เป็นช่องว่างๆไว้ก็คือให้นักเรียนเขียนเลขอาราบิก ดังตัวอย่างช่องแรกนะคะ คือเลขหนึ่ง ไทยมีให้แล้วใช่ไหมคะ และตามรอยประคือหนึ่งอาราบิก ส่วนช่องนี้จะเป็นเลขสองไทย ให้นักเรียนเขียนเลขสองอาราบิกลงไป อันนี้เลขอะไรคะ เลขสามใช่ไหม นักเรียนเขียนเลขสามอาราบิกลงไปนะคะ อันนี้เลขสี่ ไทย นักเรียนเขียนเลขสี่อาราบิกลงไปนะคะ อ่า อย่างตัวเลขห้าก็มีตัวอย่างให้ดูแล้ว นักเรียนก็เขียนมาเรื่อยๆจนถึงเลขยี่สิบนะคะ ส่วน เลขยี่สิบเอ็ดนะคะ คุณครูมี อ่านตัวเลขนับจำนวนภาพและฝึกเขียนตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทย ในจุดเนี้ยจะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด จุด นักเรียนลองนับดูว่าได้ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับคุณครูไหม ด้านนี้จะเป็น เลขอาราบิกนะคะ คือ ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือเลขไทย คือ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็ลองนับ รูปดอกไม้ว่าใช่ไหม แล้วเขียนตามรอยประนะคะ ต่อไปด้านนี้จะเป็น ยี่สิบสอง อาราบิก ยี่สิบสอง ไทย นักเรียนก็ลองนับรูปกุหลาบดูว่า ได้ ยี่สิบสอง ไหมคะ แล้วก็เขียนตามรอยประนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็น ยี่สิบสาม จะเป็น ยี่สิบสาม นักเรียนก็ลองนับตรงนี้ หรือจะนับที่ดอกไม้ก็ได้ว่าได้ ยี่สิบสาม ไหม พร้อมทั้งเขียนตามรอยประนะคะ ด้านนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ ดอกทานตะวันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ดอก ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองนับดู พร้อมทั้งเขียนตามรอยประด้วยนะคะ ใบงานสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำให้กับคุณครูอย่างเต็มที่นะคะ คุณครูจะรอชมผลงานของนักเรียนอยู่นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ